สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide IT EP 7 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะกลับมาที่ Gemini นะครับ เราก็จะมาลองปักหมุดแชทนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ปักหมุดแชทนะครับ ก็มีไว้เพื่อเราจะสามารถปักหมุดแชทที่สำคัญได้นะครับ สมมุติว่าเรามักจะสั่งให้ Gemini ถอดข้อมูลนะครับจาก PDF โดยดึงมาแสดงผลนะฮะ ก็ถ้าเราทำเรื่องนี้เป็นประจำหรือมีความสม่ำเสมออยู่นะครับ มีความบ่อยมีความถี่ เราก็สามารถที่จะปักหมุดนะครับแชทตรงนี้ไว้ได้นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องป้อนพร้อมใหม่นะฮะคือไม่ต้องสั่งงานใหม่ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ช่วยกับเรามานานฮะรู้มือกันดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โดยผมจะเข้าไปที่ gemini.google.com ครับ
Google Chrome list item. New tab.
gemini.google.com ครับ
Gemini.google.com selected. Google Gemini document.
ทำ
Gemini edit out of edit.
เรามาอยู่ที่ช่องแชทนะครับ โดยค่าพื้นฐานเขาก็จะ new chat ใหม่ให้เรานะฮะ วิธีการไปยังแชทเก่าๆ ที่เราเคยใช้งาน Gemini ไว้ก็คือการกด Ctrl Home ครับ หลังจากนั้นให้กด B ครับ
เมนูหลัก
But Gemini.
2.5
New chat button.
คู่หูเขียนโคบรรณาธิการ
Explore.
สรุปประเด็นเปิดเมนูสอนี้ข้อสอบเครื่องอดคอม
คือพอเราเริ่มเจอแชทเก่าๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะตั้งชื่อไว้ให้นะครับ เราก็กด insert space bar นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ปุ่มแท็บในการนำทางเอา
ข้อสอบเปิดเมนูสอนี้ข้อสอบเครื่องอดคอม เปิดเมนูสอบชื่อใหม่สำหรับเปิดเมนูสอน
L
สมมุติว่าผมจะลบ
เปิดเมนูสอนชื่อใหม่สำหรับ
L
ชื่อใหม่สำหรับ LM นะครับ ผมก็มาอยู่ที่
ชื่อใหม่ชอช้างสระอือชื่อใหม่สำหรับ
LM colon.
มาอยู่ชื่อใหม่สำหรับ LM ก่อนนะครับ โดย insert tab เช็คดูนะครับว่าเราอยู่ในโฟกัสนี้แล้วก็กดแท็บครับ
เปิดเมนูสอนเปิดเมนูสอนนี้ขหิสระอาหอรับการดอนี้ขหิสระอัน
เปิดเมนูสำหรับการดำเนินการเพิ่มเติมแล้วก็กด
แช่หนึ่ง
Enter
ปักหมุดสองแช่หนึ่งปักหมุดสองเปลี่ยนชื่อลบสี่
Of 4.
ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ
เปลี่ยนปักหมุดสอง
มีตั้งแต่การปักหมุด
เปลี่ยนชื่อสามปักเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
ลบสี่
ลบแล้วก็แชร์นะครับ
แช่หนึ่ง ลบ
ในที่นี้ผมจะลองลบก่อน
เปิดลบแชร์ดูข้อมูลเพิ่มเติมเปิดใน
พอเรากด Enter ที่ลบเขาก็จะถามอีกครั้งครับ
ยกเลิก
Button.
มียกเลิกกับ
No button.
ยกเลิก
No button.
ลบนะครับ เราก็กดลบไปเลย
Google Gemini document blank.
ทีนี้เราจะมาลองปักหมุดกันดูนะครับสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารนะครับ
เมนู
ถ้าเราใช้ฟีเจอร์นี้บ่อยนะครับ
เปิดสรุปประเด็นสำคัญ
ให้เรากดตัว B มายังชื่อแชทนั้นๆครับ
สรุปซอเสือรอสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสาร
Button focused.
ครับ พอมาในแชทนี้แล้วกด insert space bar ให้โฟกัสครับ
สรุปประเด็นสำคัญสรุปประเด็น เปิดเมนูซอย
หลังจากนั้นแท็บครั้งหนึ่งครับก็จะเจอเปิดเมนู
แช่หนึ่ง
Of 4.
ดำเนินการเพิ่มเติมให้เลือกปักหมุด
ปักหมุด2เรียนชื่อปักหมุดแช่หนึ่งปักหมุด
Google Gemini document.
ปักหมุดสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารแล้ว
Dialog Google Gemini.
เรียบร้อยครับ
บัญชี
แชทนี้ก็จะถูกปักหมุดไว้แล้วนะครับ
Button.
ในแง่ของการใช้งานนะครับ เราต้องการที่จะเลิกปักหมุดนะครับ ก็ให้เรากด Ctrl Home ครับแล้วก็กดตัว B มาครับ
Button collapse.
เมนู 2 จุด
Gemini. New chat.
คู่หูบรรณาธิการสรุปประเด็นเปิดเมนูซอนิกสรุปประเด็นสำคัญจาก
สรุปประเด็นสำคัญผมก็กด Insert Space Bar ทันทีหลังจากนั้นแท็บครั้งหนึ่งครับ
เปิดเมนูซอนิกเปิดเมนูซอนิกหิสระอาหอรับการดอนิกหิสระอเนินการที่
เปิดเมนูสำหรับการดำเนินการ
แช่หนึ่ง
นะฮะ
Of 4.
-4แช่หนึ่งเลิกปักหมุด2
Of 4.
ก็จะเจอคำว่าเลิกปักหมุดนะครับแทนคำว่าปักหมุดนะครับก็กดตรงนี้
เปิดเมนูซอนิกหิสระอาหอรับการดอนิกหิสระอเนินการที่เกี่ยวกับการสนทนาเลิกปักหมุดสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารแล้ว
Button.
เขาก็จะแจ้งครับว่าเลิกปักหมุดแล้วนะครับ
On map SVC.
ครับและนี่ก็เป็นวิธีการปักหมุดแล้วก็ยกเลิกปักหมุดจนถึงวิธีการลบแชทนะครับใน Gemini นะฮะซึ่งวันนี้เราก็มาแนะนำวิธีกันแบบ Quick Guide กันแบบไวๆให้เราสามารถที่จะนำเอาไปใช้กันได้เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรานะครับพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ